ใส่ น้ำพริกประมาณนี้ จ้า ตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่ง บักหุ่งเหิม
เส้น เส้นแซ่บ
จ้า
อ้อมไปทางพุ่น
เหิม หมุนใส่ซ่าด้วยคนสีดิน โอ้หันทางนี้ โอเคเกลือเทศ เนี่ยหัวหยัง
แซ่บย้อนบ่เนาะ
หัวหยังผู้ซอย
แซ่บย้อนบ่เนาะ
ที่ตำบักฮวงสู้ผู้ซอยกินจักหน่อย
ผู้ช่วยว่าบ่อยากกินดอกบ่พอสิกันเล่า
การตำบักฮวงนี่พี่น้องการตำบักฮวงนี่มันต้องใส่เครื่องหลายๆมันจังแซ่บ
สิริพรทันตัว
สิริพร ตำบักฮวงพี่น้องตำบักฮวงป้ามีบักกอกก่อน ใส่ปลาไหล ชูรส ใส่ปลาไหลได้ชูรส นี่น้ำตาลบ่เนาะ
บ่จ้ะบ่มีน้ำตาล
ปลาแดงนี่อันใด
นี่ปลาแดกนี่อันนี้หอมปลาแดกอันนี้หอม
จักหน่อยเนาะ
จ้ะ
ส่วนมันมีใส่หน่อยเดี๋ยวเอาส่วน อันเดี๋ยวตำบักหุ่งกันจ้า จ้า นี่ได้ลวกผักอยู่พี่ก็มี ปลาแดกนะพี่น้อง ปลาแดก ใส่เป็นตอนๆไปเลย แล้วก็น้ำปลา
โอ้หัวหลายๆอย่าง
ปลางามอยู่เลยใช่ละเอียดลีเลย
นี่จะบ่มี
อ่ะเอามือเจ้านั่งกินอยู่เลย ปวดเอวไปย่างไร
มาเบิ่งใกล้ๆค่ะมาเบิ่งโคก เดี๋ยว หอม หอมปลาแดกหอมหอม ชิม กินได้หลายนะ
แซ่บบ่เนาะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดนี่แซ่บนี่บ่แซ่บอีก
คันผู้ใดกินบ่แซ่บไปหาหมอหานเด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่งโคก นี่เรียบร้อยพี่น้อง แซ่บบ่มีแนวคือ แซ่บอีหลีอีหลอพี่น้อง ปลา เสิร์ฟพี่น้องเสิร์ฟเสิร์ฟ ปลาค่ะกินข้าวนำกัน กินข้าวก็ตำบักหุ่ง